ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องยูโรคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาก็มานาทุกคน โอ้เมื่อยหลาย อย่างเพื่อสิฮอด นาเฮาที่ดำ ไว้ไห้สุดท้ายกะสิประมาณนี้เนาะทุกคนไห้นั่นไห้นั่น ไห้ต้นนั้นที่ดำไห้สุดท้าย ไปไปเบิ่งน้ำแม่ยูโรเลย อันนี้ก็กอหวายเฮาเนาะ มันแดดนะเด้อทุกคนเด้อ แดด นั่นก็สวนยางเฮานี่ ไห้ที่แม่ดำแม่ยูโรดำไห้สุดท้ายก็สิประมาณนี้ ไห้นี้เฮาก็หว่านปุ๋ยไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ พูดยาวไปพูดเลย กว้างประมาณนี้เลย นี่ นั่นก็สิเป็นเถียงของเฮา หน้าแม่ยูโรก็โหกเพราะว่าบ่มีคนอยู่บ่มีคนทาง ไปไปเบิ่งนะแม่ยูโรเลยแม่ยูโรสิพาไปเบิ่ง ทั้งพูนทั้งกกยาง เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งแห้งลม รู้สึกว่างาไม้สิฮักลมทับ ลมทับเข่าเฮาเห็นบ่ทุกคนนั่นนะ ไปไปเบิ่งน้ำแม่ยูโรเลย เข่านี่ก็ยังบ่อยากงามปานใดเพราะว่าฮากะดำแล้ว หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วทุกคน หญ้านะเฮาก็เริ่มขึ้นแล้ว แม่ยูโรสิเฮ็ดไหวอยู่บ่เฮ็ดคนเดียวเด้นี่เด้ เฮ็ดหญ้าคนเดียวผู้ให้นะ ให้หลุมหน้าทั้งนี้สิเป็นสามไห่ ต้นนั้นล่ะสิเป็นปราสาท ปราสาทก็เจ้า เผาคนตาย อืม ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะป้าติโต อืม งาไม้ฮักลมทับเข่าเต็มเลย โอ้ เมื่อเช้านี้แม่ยูโรออกมาอยู่ ออกมาหว่านปุ๋ยผู้ เฮาสิหว่านทั้งเบื้องนะ ทั้งภาคเทียงไปเนาะทุกคนเนาะ แต่เบื้องนี่เบื้อง ภาคเทียงมาทางนี้ อืม งาไม้ล่มทับ ทางนี้ก็สิเป็นข้าวเจ้าไห้ ไห้ต้นนี้สิเป็นข้าวเจ้า ปกติอ่ะไห้นี่มัน สิไห้เดียวกัน และน้ำมันบ่ถึงแล้วบ่าวต้อมเพิ่นก็เลยขัน บ่าวต้อมเพิ่นเลยขันอ้อ งาไม้ตกทับเข่าเฮา โอ้โห มามาเก็บงาไม้แล้วทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ยูโรเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ สบายดี